โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ทำไมเราจึงมีสองตา ตานั้นเป็นสิ่งที่ช่วยเราเรื่องของการมองเห็น และมีประโยชน์อื่นๆ อย่างมากมายเลยนะคะ บางคนอาจจะสงสัยว่า ทำไมเราจึงมีสองตา เหตุผลที่สำคัญของการมีสองตา ก็คือว่า ความจำเป็นในการสำรองไว้หนึ่งข้าง เพราะดวงตาเรามีความสำคัญอย่างมาก ต่อการพัฒนาการเจริญเติบโตในวัยเด็กนะคะ มีหลักฐานว่าพัฒนาการของดวงตามนุษย์ เริ่มต้นในสัปดาห์ที่สาม หลังการปฏิสนธิ และพัฒนาจนเกือบสมบูรณ์ก่อนจะคลอดเป็นทารก มนุษย์มีโครงสร้างดวงตาที่เรียกว่า frontal eye มีสนามภาพรวมสองตาประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา มีสนามภาพทับซ้อนกันตรงกลางตาถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา และมีเพียง สามสิบ องศาด้านข้างทั้งสองเท่านั้น ที่สามารถเห็นได้ด้วยตาแต่ละข้างนะคะ ดังนั้น เราจะพบว่าหากสูญเสียตาหนึ่งข้าง เราก็จะสูญเสียสนามภาพเพียง สามสิบ องศา หรือ หนึ่งในหก ของสนามภาพรวมเท่านั้น ทำให้การมีสองตาไม่เกิดประโยชน์ในด้านของสนามภาพเท่าไหร่นัก แต่อาจจะสูญเสียส่วนสนามภาพที่ทับซ้อนกันทั้งหมดก็ได้นะคะ ในบทความนี้เขาก็พูดถึงการศึกษา เขาพบว่าประโยชน์ที่ได้แท้จริงของการมีสองตามนุษย์ นอกจากการเป็นตาสำรองแล้ว ประโยชน์ด้านอื่นก็คือความสามารถในการมองเห็นสามมิติที่เกิดจากการมีสนามภาพที่ซ้อนทับกันนั่นเองค่ะ เช่น ความสามารถในการกะระยะวัตถุต่างๆที่อ้างอิงจากตัวเรา และการทำงานระยะใกล้ที่ต้องการรายละเอียด ตัวอย่างเช่น การขับรถ งานประดิษฐ์ งานเย็บปักถักร้อย งานเจียระไนเพชรพลอย งานหัตถการต่างๆ เหล่านี้เป็นต้นนะคะ กล้ามเนื้อเคลื่อนไหวลูกตา เป็นอวัยวะหนึ่งของร่างกายของเรานะคะ ที่ทำงานโดยไม่มีการหยุดพัก ทุกครั้งที่ลูกตาข้างหนึ่งเคลื่อนที่ กล้ามเนื้อมัดหนึ่งจะเพิ่มการทำงาน และจะมีอีกมัดหนึ่งลดการทำงานลง ตาทั้งสองจะทำงานประสานกันคล้ายสองล้อของเกวียน โดยมีคู่กล้ามเนื้อทำงานประสานกัน ให้ดวงตาทั้งสองเคลื่อนไปในทิศทางหนึ่งที่ต้องการ ด้วยสัญญาณประสาทเพียงหนึ่งเดียว เมื่อจอตาทั้งสองข้างได้รับแสงจากวัตถุเซลล์รับภาพที่จอตา จะทำหน้าที่แปลงพลังงานแสงให้เป็นสัญญาณทางภาพ และถูกส่งตามเส้นประสาทไปจัดการเบื้องต้นที่สมอง ส่วนที่เป็น lateral geniculate nucleus ก่อนที่จะส่งต่อไปที่ศูนย์การมองเห็นที่อยู่บริเวณท้ายทอย เพื่อทำการประมวลสัญญาณภาพจากตาทั้งสองเข้าด้วยกัน ก่อนที่จะส่งต่อสัญญาณที่ได้ขึ้นสู่สมองระดับสูง ต่อไปเพื่อสั่งการทำงาน อย่างไรก็ตามการมีสองตาของเรานั้นมีข้อควรระมัดระวังอย่างหนึ่งก็คือหากมีปัญหาทางสายตาข้างใดข้างหนึ่ง อาจยากที่จะจับความผิดปกติได้ หรืออาจจะถูกละเลยเพราะยังมีตาอีกข้างหนึ่งที่ให้การมองเห็นที่ดีพอทำให้เมื่อได้รับการแก้ไขอย่างทันท่วงที สมองในเด็กจะตัดการรับรู้ภาพในตาข้างที่ด้อยกว่าทิ้งและนำไปสู่ปัญหาภาวะสายตาขี้เกียจ Lazy Eye ดังนั้นก็ได้รับการตรวจสายตาที่ถูกต้องจากผู้เชี่ยวชาญในช่วงวัยเด็กมีความจำเป็นนะคะ เพื่อป้องกันการสูญเสียดวงตาจากภาวะสายตาขี้เกียจ ในคนที่สวมแว่นสายตาก็เช่นเดียวกันค่ะ แว่นสายตาจะต้องให้การมองเห็นของตาแต่ละข้างที่คมชัด และให้ความสามารถในการมองเห็นที่เท่าๆกัน เพื่อไม่ให้เกิดสภาวะการใช้กำลังการเพ่งที่ไม่สมดุล และเกิดความไม่สบายตาในการใช้งานแว่นสายตานั่นเองค่ะ นั่นคือเรื่องราวที่มาฝากกันในวันนี้นะคะ ว่าทำไมเราถึงต้องมีสองตาด้วย จะเห็นได้ว่าสองตาของเรานั้นมีความสัมพันธ์และเกี่ยวข้องกัน การสูญเสียตาข้างหนึ่งก็อาจทำให้เรายังใช้งานได้ แต่คุณภาพของการใช้งานอาจจะลดลงไปนะคะ ขอบคุณที่รับฟัง GirlOne Podcast แล้วพบกันโสดถัดไป สวัสดีค่ะ ติดตาม GirlOne Podcast ได้ที่ Facebook YouTube Anchor Podcast